สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องอ๋อย in Germany นะคะ Reise bei Aoy ทริปนี้พามาเที่ยวเมืองฟลอเรนซ์ประเทศอิตาลีนะคะ ตอนนี้อ๋อยกำลังจะพาเดินไปที่จัตุรัส Piazza della Signoria นะคะ จุดนี้ก็เป็นแลนด์มาร์คของเมืองฟลอเรนซ์เช่นกัน ที่นี่จะมีรูปปั้นจำลองของเดวิดตั้งอยู่ ถ้าเกิดใครไม่ได้ไปที่หอศิลป์อะคาเดมี่มาชมที่นี่ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้เป็นจะมีลานน้ำพุซึ่งมี รูปปั้นของเทพเจ้าโพไซดอนอยู่ แล้วก็มี รูปปั้นของเพอร์ซิอุสตัดหัวเมดูซ่า ถ้าเกิดใครดูหนังก็จะรู้นะคะ จุดนี้สวยทุกมุมค่ะ ถ่ายรูปได้สวยทุกมุมเลย อ๋อยไปเที่ยวเมืองฟลอเรนซ์ที่ช่วงหน้าร้อนนะคะ อากาศประมาณ 40 องศา วิดีโอกับรูปที่ออกมาเลยสวยมากๆ เราไปเที่ยวที่อื่นกันต่อเลยค่ะ ที่นี่ที่ไหนเอ่ย ที่นี่คือที่แม่น้ำอาโน แล้วสะพานที่เห็นที่สวยๆนั่นก็คือสะพาน ปอนเต้เวคคิโอนะคะ ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของเมืองฟลอเรนซ์เลยก็ว่าได้ สวยทั้งตอนกลางวันและตอนพระอาทิตย์ตกดิน ตอนพระอาทิตย์ตกดินทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปที่นี่ ที่นี่สวยมาก เดี๋ยวอ๋อยมีทั้งนี่ตอนนี้เป็นช่วงพระอาทิตย์ตกดินแล้ว ถ่ายกลางคืนก็สวยค่ะ วิวสวย แต่ว่าถ้าถ่ายรูปเราก็จะมืดนิดนึง ต้องใช้แบบกล้องแบบชนิดพิเศษ รูปออกมาจะสวยมาก อ๋อยจะเดินจากจุดนี้ 20 นาทีไปที่จัตุรัสไมเคิลแองเจโลนะคะ ที่นี่เป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดที่ดีที่สุดของเมืองฟลอเรนซ์ ใครอยากมาเห็นวิว 360 องศาก็มาที่นี่ มาชมพระอาทิตย์ตกดินก็มาที่นี่กันผู้คนเยอะแยะมากมายค่ะ แล้ว จุดนี้เป็นทางลงจากจัตุรัสไมเคิลแองเจโลนะคะ แล้วสองข้างทางก็จะมีร้านเพชรร้านขายพิซซ่า ซึ่งสามารถซื้อติดมือขึ้นไปทานบนจัตุรัสไมเคิลแองเจโลได้อ๋อยชอบตึกรามบ้านช่องที่นี่ค่ะ เป็นสีเหลืองสีส้ม สวย สวยมากๆ ถึงจะร้อนมากแต่ลืมความร้อนไปเลย เพราะมันสวยมากค่ะ ลืมความอบอ้าวไปเลยค่ะ พอเดินลงไปเราก็จะเดินย้อนกลับไปที่ สะพานปอนเต้ เวคคิโอ ไปดูความสวยงาม อ๋อยชอบที่นี่ค่ะ เพราะว่า มาประมาณ พอไม่รู้จะไปไหนก็มาที่นี่ค่ะ มาตอนเย็นมันไม่ไกลจากโรงแรมที่พักสักเท่าไหร่ อากาศยามเย็นของสะพานปอนเต้เวคคิโอนี่สวยมากๆค่ะ ต่อไปเดี๋ยวอ๋อยพาไปเที่ยวที่อื่นบ้าง ตอนนี้ยังเดินอยู่บนสะพานนะคะ ข้างบนนี้เป็นร้านขายจิวเวลรี่ มีทั้งของถูกๆของแพงๆ ราคาเป็นล้านก็มีสวยมาก ตอนนี้อ๋อยพามาอยู่ที่มหาวิหารนะคะ มหาวิหารของเมืองฟลอเรนซ์ ที่นี่ อ๋อยไม่ได้พาเข้าไปชมด้านในนะ เพราะว่า เห็นคนเข้าแถวรออยู่ประมาณเกือบ2กิโล คือไม่ไหวแล้วอากาศร้อนด้วย วันนี้วันที่ไปนี่คือร้อนมากค่ะ ประมาณ 41 องศา ซึ่งไม่สามารถยืนอยู่ในแดดได้ ต้องหาร่มเดินค่ะ เห็นไหมมองเห็นไกลๆจะมีคนเข้าแถวรอเข้าชมในโบสถ์อยู่ประมาณ2กิโลได้ค่ะ เขาทนมากเลยอากาศร้อนๆแบบทนมาก อ๋อยเลยแค่ได้ถ่ายวิดีโอให้ชมแค่รอบนอกนะคะ จากมหาวิหารนี้เราสามารถเดินไปที่จัตุรัสรีพับลิกได้เลยนะคะ ไม่ไกลกันเดินทะลุได้เลย ที่จัตุรัสรีพับลิกเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คของคนหนุ่มคนสาวเลยนะคะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ อ๋อยกำลังจะพาเดินไป ที่จัตุรัสรีพับลิกก็เป็นศูนย์รวมสินค้าแบรนด์เนมใครชอบช้อปปิ้งมาที่นี่ได้เลยค่ะ คืออยากได้แบรนด์อะไรมีทุกอย่างถึงแล้วค่ะอะไรเอ่ย นั่นก็คือม้าหมุนโบราณนะคะ ตั้งอยู่ตรงกลางของจัตุรัสเลย แล้วก็มีช่วงเวลาหยุดให้ถ่ายรูปด้วยนะคะ แล้วรอบๆจัตุรัสก็จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านไอติม ไอติมที่นี่เรียกว่าเจลาโต้นะคะ ร้านสเต็กชื่อดังก็อยู่ที่นี่ด้วย แต่อ๋อยจำชื่อไม่ได้ อ๋อยไปแต่ร้านกาแฟที่มีชื่อเสียงของจัตุรัสนี้เรียกว่าคาเฟ่กิลลี่ เค้กของเขาอร่อยมากๆ นี่ค่ะตรงนี้เป็นจุดที่วัยรุ่นเขาชอบมาถ่ายรูปกันลงอินสตาแกรมนะคะ จบแล้วจ้าทริปเมืองฟลอเรนซ์ ตอนนี้อ๋อยพารีวิวรถรางของเมืองฟลอเรนซ์ ราคาถูกมาก ราคาถูกกว่าเยอรมันค่ะ ต่อเที่ยวราคา 1 ยูโร 70 เซนต์ สามารถนั่งได้ 90 นาทีเลยค่ะ